ในการบันทึกเสียงด้วย Audio Interface ยี่ห้อ Focusrite นะครับในโปรแกรม Audacity เนี่ยถึงแม้ว่าเวลาที่เราบันทึกเสียงนะครับจะตั้งเป็นแบบ Stereo แต่เวลาบันทึกเสียงไปแล้วเนี่ยมันจะดังแค่ Channel เดียวนะครับให้สังเกตที่คลื่นเสียงนะครับก็จะดัง Channel เดียว เวลาที่บันทึกเสียงมานะครับก็จะดัง Channel เดียวเช่นกันนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับให้ปิดโปรแกรม Audacity ไปนะครับ จากนั้นให้ไปคลิกเมาส์ขวาบนลำโพงนะครับที่ System Tray นะครับ แล้วก็ไปที่ Open Sound Setting จากนั้นไปที่ Input นะครับ ก็ไปเลือก Focusrite นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Device Property แล้วก็คลิกไปที่ Additional Device Properties รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกไปที่แท็บ Advanced แล้วก็คลิกไปที่ One Channel นะครับ ก็เลือกว่าเป็น สิบหก บิต หรือ ยี่สิบสี่ บิต ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิก Apply แล้วคลิก Yes แล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นก็ไปเปิดโปรแกรม Audacity ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเลือกตัวบันทึกเสียงนะครับเป็น Focusrite แล้วก็ไปที่ Recording Level นะครับ ก็จะเห็นว่าระดับเสียงนั้นมีการเคลื่อนไหวทั้งสองแทร็กนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกนะครับ ก็จะพบว่าเสียงที่บันทึกนั้นก็จะดังทั้งสองแทร็กนะครับ